สวัสดีครับ ผม N หนึ่งหกแปด วันนี้เราจะมาดูกันว่า ห้า เหตุผลที่ทหารพม่าใช้อ้างในการเข้ายึดอำนาจในครั้งนี้ เหตุผลข้อที่หนึ่ง ฝ่ายทหารอ้างว่าพรรคของอองซานซูจีโกงการเลือกตั้ง จากข่าวแจ้งว่ากกต.บางพื้นที่ได้ประกาศยกเลิกการเลือกตั้ง ซึ่งพื้นที่เหล่านั้นคือฐานคะแนนเสียงของฝั่งทหาร หากแม้นไม่มีการประกาศยกเลิกการเลือกตั้ง คาดว่าคะแนนเสียงของฝั่งอองซานซูจีก็ชนะเกินครึ่งอยู่ดี เหตุผลข้อที่สอง ฝ่ายทหารมองว่าตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐของอองซานซูจีทรงพลังและมีอำนาจมากเกินไป จากการบริหารประเทศที่ผ่านมาทำให้เกิดความนิยมในอองซานซูจีมากขึ้น จนทำให้ฝ่ายทหารคิดว่าถ้าอำนาจของอองซานซูจีมีมากกว่านี้ ก็จะเกิดการล้มล้างฝ่ายทหารได้ จึงรีบทำการเข้ายึดอำนาจซะก่อน เหตุผลข้อที่สาม ฝ่ายทหารอ้างว่าการบริหารของอองซานซูจีนั้นเป็นการบริหารแบบตะวันตก โดยให้เหตุผลว่าอองซานซูจีมีชาวตะวันตกหนุนอยู่เบื้องหลัง อีกทั้งอองซานซูจีเคยไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นการบริหารประเทศจึงเป็นรูปแบบสมัยใหม่ แน่นอนว่าฝ่ายทหารไม่ชอบการบริหารเช่นนี้ จึงต้องทำการยึดอำนาจ เหตุผลข้อที่สี่ เกิดความคิดแตกแยกในกลุ่มทหารกันเอง ในช่วงหลังนี้ทหารรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เกิดความคิดต่าง ซึ่งทหารรุ่นใหม่จะเบี่ยงเบนไปทางอองซานซูจีมากกว่า จากการแตกแยกทางความคิดเช่นนี้ จึงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการยึดอำนาจ เหตุผลข้อที่ห้า พลเอกมินอองหลายต้องการสืบอำนาจ เนื่องด้วยนายพลมินอ่องหลายจะเกษียณอายุในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้แต่งตั้งนายพลอายุน้อยที่สุดเพียง สี่สิบเก้า ปีเท่านั้น เพื่อที่จะควบคุมเรื่องการทหาร อาวุธ ยุทโธปกรณ์ เพื่อให้มั่นใจว่าหลังจากเขาเกษียณอายุแล้วจะไม่โดนเล่นงานคืน นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ฝ่ายทหารใช้อ้างในการยึดอำนาจในครั้งนี้ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ก็ไม่อาจทำลายความเชื่อมั่นและศรัทธาอองซานซูจีของชาวพม่าได้ เนื้อหาทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงการสรุปจากสื่อต่างๆเท่านั้น ไม่มีเจตนาจะโจมตีฝ่ายใด หากแม้มีข้อผิดพลาดก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ